สวัสดีครับร้านกรนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับ ตัวนี้เป็น All Star นะครับ เป็นตัว Pro หรือว่าตระกูล KRON นะครับ เหมือนกับพวก One Star Pro อะไรพวกนี้นะครับ กล่องสีเทานะครับ อ่าก็ตระกูลนี้ก็ soft ถอดได้นะครับ soft นิ่มมากนะครับ เป็นยางนะไม่ใช่โฟมนะ นิ่มหนึบๆนะครับ ตัวนี้ก็จะมีหนังกลับนะครับ แล้วก็ตัวโล แต่หนังไม่มีตัวโลนะครับ จะมีแต่หนังกลับนะครับ อ่า เป็น All Star นะครับ วัสดุหนังทั้งหมดเลยนะครับ หนังเรียบนะครับ อ่า จะไม่ใช่หนังแบบทั่วไปนะครับ โลโก้นะครับ เป็นหนังเหมือนกันนะครับ ปั๊มลึกลงไปนะครับ เป็นสีขาวนะครับ ก็สนใจทักมาได้เลยนะครับ ส่งทุกวันนะครับ ร้านเปิดทุกวัน ตระกูล KRON ก็เหมือนเดิมนะครับ soft ถอดได้เชือกสองสีนะครับ แถมให้หมดเลยนะครับ อ่า ก็โปรโมชั่นที่เดิมนะครับ Shopee ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีสองชื่อนะ กร Converse กับกรรังสิตนะครับ ยังไงผมฝากด้วยนะครับ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลยทุกรุ่น ตัวนี้ก็เหลือ สองพันหกร้อย นะครับ จาก สามพันห้าร้อย นะครับ อ่า ร้านกรนะครับ ขายแต่ของแท้มือหนึ่งเท่านั้น สวัสดีครับ